ชาดกว่าด้วย รักคนผิด อรรถกถา วีณาถูณชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นมีเศรษฐีประจำพระนครคนหนึ่ง มีลูกสาวสวยวัยกำดัด และเป็นลูกสาวเพียงคนเดียว เศรษฐีจึงรักและเอาใจมาก ได้เลี้ยงดูนางไว้บนปราสาท พร้อมกับมีพี่เลี้ยงที่ดูแลดุจไข่ในหิน นางแทบไม่ได้ออกไปไหน นอกจากไปอาบน้ำที่แม่น้ำพร้อมกับพวกบริวารเท่านั้น วันหนึ่งหลังฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว เศรษฐีได้ทำการสักการะแก่โคอุสุภราช หรือพญาวัว ลูกสาวเศรษฐีเพิ่งได้รับอนุญาตให้ลงจากปราสาทมาร่วมพิธีเป็นครั้งแรก นางจึงรู้สึกตื่นตาตื่นใจเป็นอันมาก เห็นอะไรก็ดูแปลกใหม่ไปซะหมด เมื่อนางเห็นเครื่องสักการะจำนวนมากมายขนาดนั้น จึงถามพี่เลี้ยงว่า แน่ แม่คุณ นั่นชื่ออะไร จึงได้เครื่องสักการะขนาดนี้ พี่เลี้ยงตอบว่า นั่นชื่อโคอุสุภราชจ้ะ เป็นพญาวัวผู้มีคุณและเป็นผู้แข็งแรง มีพละกำลังมหาศาล ลูกสาวเศรษฐีพยักหน้า มองดูพญาวัวอย่างชื่นชม และมีความคิดบางอย่างในใจ ผ่านงานสักการะไปไม่กี่วัน ขณะที่ลูกสาวเศรษฐียืนอยู่ตรงหน้าต่าง มองดูไปที่ถนนเบื้องล่าง นางเห็นชายหนุ่มหลังค่อมคนหนึ่งกำลังเดินผ่านไป นางเข้าใจว่าหลังที่ค่อมนั้นคือโหนก เหมือนโหนกของพญาวัว นางผูกเรื่องราวและคิดเอาเองว่าพญาวัวเป็นใหญ่เหนือวัวทั้งหลาย เพราะมีโหนกที่หลัง ถ้าอย่างนั้นชายหนุ่มที่มีโหนกนี้ก็เป็นชายที่มีคุณเหนือกว่าผู้ชายทั้งปวงนะสิ เอาล่ะ เราควรจะได้ชายคนนี้เป็นสามี คิดได้ดังนั้น ลูกสาวเศรษฐีจึงเรียกสาวใช้คนหนึ่งมาหา แล้วกล่าวว่า เธอจงดูผู้ชายคนนั้นเอาไว้ จำให้ได้ แล้วไปบอกเขาว่า ลูกสาวเศรษฐีจะไปกับท่าน ขอให้ท่านไปรอที่ต้นไทรใหญ่ริมแม่น้ำนอกพระนคร ค่ำนี้ฉันจะไปหา อ้อ แล้วเธอห้ามบอกใครเด็ดขาด โดยเฉพาะพี่เลี้ยงของฉัน ถ้าพี่เลี้ยงของฉันไม่รู้ เธอจะได้รางวัลอย่างงาม สาวใช้รับคำ แล้วรีบไปปฏิบัติตามคำสั่งของนายหญิงอย่างซื่อสัตย์ ระหว่างที่สาวใช้ออกไป ลูกสาวเศรษฐีก็คว้าเอาผ้าผืนใหญ่มาห่อ ผ้านุ่ง ผ้าห่ม และเครื่องประดับทั้งหลายยัดไว้ข้างในผ้านุ่งห่มนั้น เมื่อลองยกดูว่ายังพอยกไหว ก็ใส่เครื่องประดับเข้าไปอีก กะให้พอเลี้ยงชีวิตได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ตกเย็นเมื่อสาวใช้กลับมารายงานว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ลูกสาวเศรษฐีก็ได้มอบเงินจำนวนหนึ่งให้แก่สาวใช้เพื่อเป็นการปิดปาก ก่อนจะขอเปลี่ยนเสื้อผ้ากับสาวใช้ คลุมหน้าคลุมตาหนีออกจากปราสาทได้สำเร็จด้วยความช่วยเหลือของสาวใช้ และหลังจากนั้นไม่นาน ข่าวว่าลูกสาวเศรษฐีหนีไปกับชายหนุ่มหลังค่อม ก็ถูกโจษจันไปทั่วพระนคร เมื่อเหล่าพระภิกษุในพระวิหารเชตวันได้ยินข่าว ก็นำมาสนทนากันในโรงธรรมสภาว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย ได้ยินว่าลูกสาวเศรษฐีชื่อโน้นหนีไปกับชายพิการหลังค่อม สร้างความเสียใจให้กับเศรษฐีผู้เป็นพ่อเอามากๆ เมื่อพระศาสดาเสด็จมาได้ทรงสดับถ้อยคำเหล่านั้น พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลูกสาวเศรษฐีนี้ไม่ใช่ปรารถนาชายหลังค่อมในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อนก็ปรารถนาเหมือนกัน แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี ที่ตำบลแห่งหนึ่งนอกพระนคร มีเศรษฐีผู้เป็นบัณฑิตคนหนึ่ง มีลูกสาวและลูกชายหลายคน เมื่อลูกๆเจริญวัยเหมาะสมกับการมีครอบครัวแล้ว เศรษฐีก็ได้หาคู่ที่เหมาะสมให้แก่ลูกๆของตนเอง จนเหลือแต่ลูกชายคนสุดท้อง วันหนึ่ง เมื่อเห็นว่าถึงเวลาอันควร เศรษฐีบัณฑิตก็ได้ไปทาบทามลูกสาวของเศรษฐีในพระนครให้แก่ลูกชายของตน ด้วยของมั่นที่มากมาย สมกับหน้าตาของเศรษฐีในพระนคร เศรษฐีในพระนครรับมั่น และกำหนดวันแต่งงานหลังฤดูเก็บเกี่ยว โดยให้ฝ่ายเศรษฐีบัณฑิตส่งขบวนมารับเจ้าสาวได้ตามความสะดวก แต่ก่อนที่ฝ่ายเจ้าบ่าวจะมารับตัวเจ้าสาวนั้น เศรษฐีในพระนครได้จัดงานสักการะแก่โคอุสุภาราช เหมือนเหตุการณ์ในการของกรุงสาวัตถีนี้แหละ แล้วลูกสาวเศรษฐีก็ได้หนีไปกับชายพิการหลังค่อม โดยเข้าใจว่าชายหลังค่อมคือชายผู้เป็นใหญ่เหนือชายทั้งปวง ในขณะที่ลูกสาวเศรษฐีกับชายหลังค่อมกำลังเดินทางมุ่งหน้าไปสู่ชนบทนั้น ก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ขบวนของเศรษฐีบัณฑิตเดินทางมาสู่พระนครพาราณสีพอดีเพื่อรับตัวนาง จึงสวนทางกันโดยบังเอิญ ในค่ำคืนอันแสนเหน็บหนาว ชายหลังค่อมที่นอกจากจะร่างกายไม่สมประกอบแล้ว เขายังมีโรคประจำตัวอีกด้วย เมื่อเดินทางไม่ได้หยุดพักตลอดคืน และถูกลมหนาวเบียดเบียน ชายหลังค่อมจึงเดินทางต่อไปไม่ไหว เขาทรุดล้มลง นอนขดอยู่กับพื้นริมทาง ไม่สามารถประคองตัวให้ลุกขึ้นมาได้ ลูกสาวเศรษฐีผู้ไม่เคยตกระกำลำบาก จึงนั่งร้องไห้เฝ้าอยู่ที่ปลายเท้า เมื่อขบวนของเศรษฐีบัณฑิตผ่านมาตามทาง เห็นคนสองคนท่าทางกำลังลำบากอยู่ริมทาง เศรษฐีจึงคิดจะลงไปช่วยเหลือ แต่เมื่อเศรษฐีบัณฑิตเห็นหน้าหญิงสาวที่นั่งอยู่ ก็จำได้ทันทีว่านี่คือว่าที่ลูกสะใภ้ เศรษฐีจึงให้รั้งขบวนรอ แล้วเดินลงจากเกวียนไปถามนางว่า แน่ แม่คุณ เจ้าคิดยังไงจึงได้หนีมากับผู้ชายคนนี้ เจ้าคิดว่าผู้ชายคนนี้มีคุณอะไรหรือ ในเมื่อตัวเขาคนเดียวเขายังจะเอาตัวไม่รอด นอนขดเป็นคันพินสายขาดอยู่ริมทาง นางผู้เจริญ เจ้าเกิดในตระกูลใหญ่ มีรูปงามน่าเอ็นดู ไม่ควรเลยที่จะมากับชายพิการเตี้ยค่อมปานนี้ ลูกสาวเศรษฐีตอบด้วยเสียงสำนึกผิดว่า ข้าแต่คุณพ่อ ดิฉันเห็นโคอุสุภราชตัวหนึ่ง คิดว่าโคที่เป็นใหญ่กว่าโคทั้งหลายเพราะมีโหนกที่หลัง เมื่อดิฉันเห็นผู้ชายคนนี้มีโหนกนั้นเหมือนกัน จึงคิดว่าเขาจะเป็นบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ จึงสมัครรักใคร่อยากเป็นภรรยาของเขาเจ้าค่ะ ตอนนี้ดิฉันทราบแล้วว่าตัวเองคิดผิด ทำผิด แต่ดิฉันก็ไม่สามารถจะหนีไปไหนได้ เพราะตัวคนเดียว เศรษฐีบัณฑิตเมื่อได้ยินดังนั้น จึงรับตัวนางมาขึ้นเกวียน ให้ทาสชายคนหนึ่งเดินทางไปส่งข่าวแก่เศรษฐีในพระนครว่าได้รับตัวลูกสาวไปยังเมืองชนบทแล้ว ระหว่างการเดินทางที่ผ่านแม่น้ำสายใหญ่ เศรษฐีให้นางทาสีที่ติดตามมาในขบวน พาว่าที่ลูกสะใภ้ไปอาบน้ำและแต่งตัวใหม่ ด้วยผ้านุ่งห่มและเครื่องประดับที่เตรียมมาด้วย เมื่อกลับไปถึงเรือน ก็ได้จัดพิธีแต่งงานให้กับลูกชายคนสุดท้อง ตามฤกษ์ที่ได้กำหนดไว้ พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ตรัสว่า ลูกสาวเศรษฐีในครั้งนั้น ก็ได้มาเป็นลูกสาวเศรษฐีในครั้งนี้แหละ ส่วนเศรษฐีบัณฑิต คือเราตถาคต